DJI RS สี่ Mini จุดเด่นที่ทำให้ผมว้าวนะ มันคือตัวโมดูล Intelligent Tracking มันสามารถที่จะ track ผมเวลาที่ผมเดินไปเดินมาแบบนี้ได้ แล้วก็ track ได้แม่นยำมาก ๆ ด้วย แล้วนอกจากนั้นมันก็ยังมีระบบล็อกเก็บอัตโนมัติ และเวลาที่คุณเปิด มันก็จะคลายล็อกอัตโนมัติแบบนี้ครับ มันยังสามารถที่จะสลับแกนแนวนอนแนวตั้งได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็เสียบเข้าไปแบบนี้ แกนก้มเงย มันยังมีตัวบิดปรับได้แบบง่ายๆเลยครับ และสามารถบิดปรับบนมือคุณได้ด้วย เพราะคุณแค่หมุนไม่ต้องมาคอยเลื่อนทำให้เราสามารถแก้ balance ได้เร็วมาก และที่สำคัญครับ หน้าตามันหล่อมาก นี่หมุนให้ดู เท่ป่ะ เดี๋ยวเรามาดูสเปคพื้นฐานกัน มีน้ำหนักอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ กรัม รับน้ำหนักสูงสุดได้อยู่ที่ สอง กิโลกรัม และสเปคที่มันสามารถจะรับได้ก็คือกล้อง Sony เอ เซเว่น เอส Mark ทรี ติดเลนส์ เอฟ อี ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ เอฟ สองจุดแปด จี เอ็ม Mark ทู ได้ Mark ทู นะครับ Mark วัน ไม่ได้ เพราะ Mark วัน หนักกว่า Mark ทู ตัว อาร์ เอส สี่ Mini จะมีอยู่ สอง แพ็กเกจ คือแบบเฉพาะตัวมันอย่างเดียวเนี่ย ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อยเก้าสิบ บาท และอีกตัวคือ DJI RS สี่ Mini Combo ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท มันจะต่างกันตรงที่ตัว Combo จะมีตัว Module Intelligent Tracking ให้มาด้วยในเซ็ต แล้วก็มีตัว Briefcase Handle ตัวนี้ให้มาด้วย แต่ถ้าใครซื้อ DJI RS สี่ Mini เฉพาะแค่ตัวมัน แล้ววันหนึ่งคุณเกิดอยากได้โมดูล Intelligent Tracking คุณก็สามารถซื้อโมดูล Intelligent Tracking เพิ่มได้นะครับ ราคาขายแยกมันอยู่ที่ สองพัน บาท เฮ้ย เร็ว เร็วใช้ได้เลยอะนี่แค่มิดนะ ผมให้มันบังไอ้ตัวโมดูลเลย <laughs> อันนี้ก็คือทดสอบโมดูลนะฮะ ความไกล track อยู่ track อยู่ โอเค track อยู่ เฮ้ย เพื่อนทำดี วิ่งไปเรื่อยๆ ผมวิ่งแบบผมไม่ดูจอแล้วนะ